ตอนนี้ดาวเรืองท้องเข้าเดือนที่เก้าแล้วค่ะใกล้จะเจอ baby น้อยเต็มที คุณแม่อึดอัดไม่ไหวแล้ว ท้องเราแบบโตมากเลย มีหลายคนบอกแล้วว่า พอเข้าเดือนที่แปดเดือนที่เก้าเนี่ย ท้องต้องแตกลายแน่นอน ใช่ไหมยังไงก็ต้องแตก แต่นี่มาดูท้องเราสักก่อน เดี๋ยวจะให้ดูรอบด้านเลยนะคะ ซ้ายขวา ข้างล่าง ไม่แตกเลยค่ะ เคล็ดลับไม่มีอะไรมากเลยค่ะ ตั้งแต่รู้ว่าตัวเองท้อง นี่เราใช้ในส่วนของ Eve Oil นะคะ แล้วก็ Booster Eve ใช้ สอง ตัวนี้ควบคู่กันมาตั้งแต่แรก เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็น Eve Oil Eve Oil ตัวนี้นะคะ จะทำให้ผิวของเราอะค่ะ นุ่มชุ่มชื้น ทำให้ผิวไม่แตกลาย ดูดูดูค่ะ และตัวนี้ค่ะเป็น Booster Eve ดาวเรืองจะใช้ควบคู่กันเลยแตนแตนแตนทาไปเลยค่ะ แม่แม่ท่านไหนนะคะ ที่มองหาผลิตภัณฑ์ดูแลหน้าท้องดีๆ ดาวเรืองแนะนำ EVE'S เลยค่ะ ใช้จริงดีจริง ไม่ผิดหวังแน่นอน เนี่ยหาว่าใช้ไม่จริงอีก มาดูในส่วนของหลอดที่ใช้หมดไปแล้ว ใช้จริงมาหลายหลอดแล้วนะ อยากได้ท้องสวยต้องไปตามค่ะ